ใหญ่เลยเป็นอาหารโปรดของสัตว์ประเภทลิงลิงหมูป่าและก็หนี สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนีนมาพบกับบัณิตเมื่อนี้ซ้ายเดียวพี่น้องอ่าเมื่อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นดงไปเบิ่งว่าบัณิตสิไปหานอ่องใหม่ยังยาคูต้องติดตามหับชมไปเพื่อบอิเป็นการเสียเวลาเราพากันไปเบิ่งเลยว่าบัณิตมาดงผู้ดเดียวมาเห็นยังมาเอาอยัางไปไปหับชมํากัน อ่ตอนนี้เราเดินทางมาหอดจุดหมายแล้วนี่มีแต่ดงดงใหม่ดงไม้ไผ่ไม่พุ่งไม่พ้าง,งตอนนี้ประสิทขึ้นมาหอดจุดแล้วหอดทึงพูแล้วเหมือ <laughs> ยชุดอุดมาลุ่นกันต่อว่าบาซิทส่มาเอาอยังนี้เอาไปลุ่นไปเบิงน้ำกันไป ต้องพงไาย นี่ละคือสิ่งที่ประสิทธิ์ขึ้นมาหาอยู่ด้งมาเนี่ยน้ำไม้ไผ่ป่ามาหาเอาน้ำไม้ไผ่ป่าไปเห็ดน้ำไม้แห้งเพราะว่าน้ำไม้ไผ่ป่าเป็นขนาดที่ใหญ่เอาไปเห็ดแล้วได้น้ำนกักหล อขาวเลยมาบระท่านช่วงพิ่นเกิดตอนยังชันสันตอนนี้เริ่มเหี่ยวมั้ยล่ะน้องไม้เริ่มเหี่ยวมั้ยล่ะขึ้นดงมาหาน้องไม้ใครป่าขึ้นภูมาได้ เ้าขัดเลยเอาอันเลยนะี่อนทำนี้พอดีละ นไม้ไฟป่าหาได้แต่ในดงต้องขึ้นมาดงเท่านั้นที่หาได้ช่วงน้ำไม้อึดเราก็สามารถมาหาเอาน้ำไม้ไฟป่าเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้คือก,การกระกายช่วงนี้ไปเพิ่นก็จะเป็นลำยาวแล้วเ้าวกระบ,บตัดจงไว้ขาวงามเลย มาดิแต่ละนอนขาวใญ่พนดีเอาอยู่สานเลย นี่อ่อนพออ่อนนี่ถึอการขักอ่นอนพักใหญ่เลยให,ใหญ่เยอะดินี่ขักขักขักออนนี่สิตัดลงให้เปิงใหญ่ขักอันนี้นอ่อนนี่น มาดิใหญ่เลย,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 ยต่างประเทศเอิรแบมบูแบมบูชุดบ้านประชิ์เอิร้นไม้ไผ่เด้อ ภาษาทองถิ่นก็จเอเอิญต่างกันไปาภาษาทองถิ่นก็นไม่พุ่งไม่พังไม่ซอดไม่เฮียเอร์เอิญภาษาทองถิ่นนะเอเอิญนุร่รวมๆกันเราไม้ไพ่ป่าโอ้โหขาวเลยไปช่วยเลยขาวงํงงาๆเอากใหญ่พอะ เห็นบ่พี่น้องอมักอดนี้กดไลค์กดแชร์ให้ประสิทิ์เลย bang tẹt hiện hàng พักแล้วเสียดระบนหนังเขายนีใส่งานด้คกอเกา่าบะทิมบาทิม,ทมได้เมื่อนี่งามๆพี่น้องขาวๆอ่อ,อนๆออน,นี่เห็ดแ,แล้วเห็ดแห้งหลาย ิมอีกสองนอ ไม้ไผ่ป่านะเป็นอาหารโปรดของสัตว์ประเภทลิงลิงหมูป่าแล้วก็หนีแต่นายนักดอกเพราะว่าเขาไปเขาดงเลึกอะไรนายนักที่เจอสัตว์ประเภทนั้นทันถ้าสัตว์เห็นเท่ากาับนอยนักมันสิเข่ามาใกล้เพราะว่า มันย่านเท้าคือกันเท้ากับย่านมันคือกันโดยเฉพาะหมูป่านี่เฮ้าอยู่ประมาณชาวสามสิบเมตรหมูป่าก็ได้ขึ้นเท้าแล้วมันไปบาดเดียวแล้วสิ่งไปบาดเดียวรถมันบบกอยู่ไ้เท้าเห็นแล้วจะเห็นแต่หอยตีนแต่พวกเลี้ยงนี่น่าจะบม่มีเขตนี่น่าจะพู้ เลิกเลยย่างไปอีกประมาณาประมาณ1ิลักน่าจะเจอปรเฟทลิงกับมีฮะมาป่ามาดงคนเดียวอันตรายาเลยพี่น้องเลยมาห้ดีแหละต้องมาหลายๆคน นม่หนีบาชิตมาคนเดียวมันยังดอกบาชิตไปเขาเลิกขึ้นพูมาหน่อยเดียวเองขึ้นพูมาหน่อยเดียวแต่บ่อนจอดรถขาเอาดีหน่อยก็อ่อนละเอีดยดยอ,อ,อ,ยอ่อนก็เพิ่นได้บาบ,บางอะไรน้อเห็ดบ่ถึงจังว่านี่แตกฮักทันที กลางดงพี่น้องเสียงนกเสียงนูนนูกับตัวอ้นมากินไผ่สนิทเลยที่เอินกันอีกอย่างหนึง่งว่าทางพี่น้องของไทยเอินเนาะน่าจะเป็นตัวตุนแต่บ้านประชิดเอินตัวอ้นเป็นตุ้ย,ยเป็นคนยุยย์นี่นะนี่แหละมากินตัว ไผ่ประเภทนี้แต่แต่ศัยกัดทางพื้นเิ่นกินอยู่พื้นเิ่นนะบ่ขึ้นมาเทงคือพวกลิงพวกหมูป่า อ่อนๆงามๆอ้าวนี่ก็คือผลงานของสิดเหมือนี่ได้หลายหน่อเตอิบพอดีแล้วหมือนี่มือนนี่เอาซัมนี่ก่อนหมือนนี่ได้หลายได้ไดหลายหน่อได้เรียงกันอยู่ลุมพูจะหนอนใหญ่ๆเอาไปต้ม ต้มแล้วก็พาตากแห้งพอดีได้น้ำนักหลายสัมเนียเอามื่อนี้เอาสัมเนียก่อนเมื่อไหนจาึงมาหาเอาหล,ยลายๆเมื่อนี้มาสำรวจเบิ่งป่าเฉยๆเขามาเบิ่งดงเมื่อนี้กันเอาพ่อแม่พี่นอ้องนี่กาถือว่าบริษัทก็พอได้หลายอยู่เมื่อนี้ก็บ,บ่ได้เอาหลายเอาสัมที่เห็นก่อน มื่อนี่ก็ถือว่ามาสำรวจดงหนะึ่อย่างหนึ่งก็ว่าได้เอาก็มาหาหน่้อไม้อยู่ในเบิงด้วยว่าสิได้หลายบอเพราะมือหนา,อาจึงพากันมาเอาหลายๆนี่ก็ขึ้นมาสำรวจเบิงก็เออพอมีอยู่ว่าจนพอมีอยู่แต่ก็จะเอามันนี่ก็บประชิดก,ก็สิพ่อจำนี่ก่อนสิลงกับเมื่อก่อนขึ้นมาผูลูกหนึ่งมันนี่ขึ้นมาดงมาเจาะเบิ่งหน่อไม้นี่แหละสิมาเอาหน่อไม้ไผ่ป่า เอา้าจังได้กับบอชิดกับข้อผกักคลิปบอชิดไห้แล้วก็ผาพ่อแม่พี่น้องกดติดตามสําหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่กดติดตามให้บอชิดแล้วเขามาคอมเมนต์ดิน้นนากันก็ได้เอาเมื่อน,นี้บอชิดกับสิขอจบ,จบ,จ,บจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเราเอาแล้วไหวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปเอาสบายดีอยู่ดงแล้วจบคลิปอยู่ดงเลยนี่